สวัสดีครับ กลับมาพบกับการแข่งขันชินยิม Battle อีกครั้งหนึ่งนะครับผม อาทิตย์นี้นะฮะเป็นการพบกันของคู่พี่น้องตัวตึงนะครับผม ฝั่งแรกครับพี่ไอฮะกับ deck ลูเกียวีสตาร์นะครับผม อีกฝั่งหนึ่งเป็นน้องต้นนะครับกับ deck เป้าเจ็ดเอกนะครับผม ซึ่งต้องบอกว่าทั้งสอง deck เนี่ยครับก็เป็น deck ที่มีบทบาทช่วงปีที่ผ่านมาเนาะแต่ว่าตอนนี้ครับเขาได้พลังใหม่ จากบล็อกใหม่ล่าสุดของโปเกมอนนะอำนาจอริยะกับตุลาการไซเบอร์ครับ ซึ่งด้วยการเปลี่ยนแปลงนี้ครับจะทำให้ได้แข่งกันขึ้นมากแค่ไหนครับผมไปดูได้เลยครับผม และเกมเริ่มมาแล้วผมเป็นฝั่งของคุณไอเริ่มก่อนครับแต่วันนี้นะฮะ ขอ turn จั่วมานะครับผมแล้ว ติดจี้ให้คาบิคอนนะเหมือนมือจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะมือของพี่ไอตอนนี้นะครับผมใช้เป็น Hyper Ball นะ ต้องเลือกทิ้งการ์ดในมือก่อน2ใบนะครับนะเลือกเป็นคำสั่งของบอสครับกับ น้องหนูคนเก่งครับเจติโน่ครับผม จะสามารถหาโปเกมอนอะไรก็ได้1ใบขึ้นมือนะครับผม และเลือกเป็นลูเกียวีครับ และผ่าน turn นะครับผมฝั่งของน้องต้นนะฮะเปิดด้วยเซบีเอนะครับ และใช้เป็นไคครับผม support คนเก่งของธาตุน้ำที่สามารถหาโปเกมอนธาตุน้ำและ item อย่างละใบขึ้นมือได้นะครับผมก็เป็น support สุดเก่งตลอดกาลของ deck น้ำนะฮะ และลงมาตอนเจครับติดจีเซบีเอแล้วหนีครับและใช้ไอสถานครับผม หา พลังงานพื้นฐานน้ำนะครับผลสองประจำ deck ขึ้นมือฮะโอ้ และเป็นโบฟิตมาฟินภาพครับผมโอ้โห การ์ดใหม่นะครับ ก็จะสามารถหาโปเกมอนที่มี HP ไม่เกิน70 สูงสุด 2 ใบจากใน deck นะครับลงที่ bench ได้นะฮะ เก่งนะครับใบนี้คล้ายคลึงกับบัตร Battle VIP ในสมัยก่อนนะฮะแต่ว่าด้วยความที่ตอนนี้นะครับ บัตร V ตกท้ายไปแล้วนะครับผมก็เป็นใบนี้แทนนะฮะส่วนเป็นตัวเล็กก็ใช้งานได้ดีค่าขึ้นนะ และใช้เป็น Hyper Ball ครับผมยิงพลังงาน2ใบฮะ กบเทพครับได้แค่โอกาสครับ และมาแล้วครับผมการที่ซ่อนอยู่ครับทิ้งพลังงานจั่วซองครับผม เรียกได้ว่าลำตึงๆนะครับตอนนี้ และผ่าน turn ไปเลยครับผมทางฝั่งของ พี่ไอครับตอนนี้มาแล้วครับลูกเกมบีสัตนั่นจะโมะเลยครับโอ้โหรีมือทิ้งเลยฮะ มือไม่ดีก็รีทิ้งไปครับจั่วใหม่6ใบฮะ มาเป็นจิรามี่ครับน้องหนูล่างพื้นฐานนะครับผม2ใบเลยไหมมาเป็นโลกีใบหนึ่งฮะ และผ่าน turn ไปเลยครับโอ้โหเหมือนจะมือไม่ดีจริงๆฮะ มาแล้วครับผมทางฝั่งของน้องต้นนะ โดนจะโมรีมือไปแต่ว่ายังคงมีเซเกฟครับผมโอ้โหวิวัฒนาการได้ลูกอมมาแล้วฮะแล้วก็เจอผมหาพนักงานขึ้นมา2ใบฮะ โอ้โหเรียกว่าของโฟลไม่ขาดเลยนะครับวันนี้ ติดไปเป็นโปเกสต็อปก็ต้องหมุนเสาเล่นเลยไปแล้วหนึ่งไปแล้วสองไปแล้วสามไม่ได้สักใบเลยฮะโอ้โหเรียกว่า เศร้าเลยอันนี้ถ้าเกิดกอกจั่วก่อนก็ได้ของดีไปแล้วฮะ และในเกมครับผมจั่วสองครับโอ้โห ยังถือว่าไปได้อยู่นะฮะได้เป็นเนสบอลนะครับ เอาละไปครับเนสบอลครับผม และ เลือกเป็นเป้าเจ๊อีกตัวหนึ่งฮะ และคำสั่งของบอสครับผมเอาจิรามี่ขึ้นมาครับผมและติด1จี้ติด2จี้ครับด้วยผลของเซเกตเปี้ยงครับตีไป1ไพ่ครับผม น็อกไปเลยฮะ เทคก่อนครับ1ไพ่ หมุนเสาหมุนได้เป็นคัพเจอร์อโรมาครับผม มาเป็นคัพเจอร์อโรมาครับถอยห่วงหนึ่งครั้ง ใช้เป็นการเปิดและเป็นพื้นฐานครับผม จังหวะนี้ครับได้พื้นฐานหนึ่งตัวครับ ตอนนี้นะฮะ กำลังอยู่ว่า search ไปไหนมาดีนะฮะจะทำให้ผลของเกมไปง่ายขึ้นนะฮะ และมาเป็นเนลแลนวีครับผม มาเป็นเนลแลนวีนะครับผม ดูไปได้ซ้ายครับหา support หนึ่งไปขึ้นมือได้ฮะ ทางที่ว่าไปไหนดีนะ และเลือกเป็นเซเลน่าครับผม และใช้เป็นเซเลน่าครับผมทิ้งการ์ดบนมือได้สูงสุด3ใบแล้วก็จั่วให้การ์ดเป็น5ใบนะครับ มาครับอาเคโอสฮะ ทิ้ง2ครับผมทิ้งเป็นบอสกับ อาเคโอสนะครับ อาเคโอสไปเดียวเหรอหรือยังไง เลือกทิ้งหนูเหรอ ทิ้งเป็น เจจิโน่ครับผม จั่ว3ครับจั่ว5จั่วให้เป็น5ใบครับ ตอนนี้นะฮะในหลุมเหมือนจะมีอาเคโอใบเดียวและผ่าน turn ไปฮะโดยจะไม่ใช้วีสตาร์ครับผม ฝั่งน้องต้นนะและใช้ลงเป็นบิปป้าครับแล้วก็อายสถานครับผม พลังงานพื้นฐาน2ใบ พลังงานเหมือนจะหมดเด็กครับไม่หาฮะ และโม่3ใบ1 2 3ตกไข่อีกใบโอ้โหเศร้าเป็นสุดๆและใช้เป็น กู้คือพลังงานพิเศษครับผม ทิ้ง ฟินนะครับ และก็เคาน์เตอร์แคชเชอร์ครับ เอาพลังงานสูงสุด4ใบจากหลุมขึ้นมือฮะ และจั่วครับผมจั่ว2นี้ ไปยังไงดีล่ะเนี่ย ติดจี้ให้กับเป้าเจี้ยนครับและ ตีนะครับน็อกไปอีกหนึ่งไพรครับผมจั่วหนึ่งครับ ทางฝั่งของไอ้ต้องแก้สถานการณ์นะตอนนี้ ยังไม่เรียกอาร์เคโอสมาครับและหมุนเสาเป็น double turbo จี้จี้สามจี้กันเลยทีเดียวครับผมโอ้โหเศร้าสุดๆนะฮะ และลงเป็นจีรามี่ฮะ และมาเป็นวีสตาร์นะครับผมเป็นเจติโน่กับอาเคโอนะฮะ ด้วยความที่เขาเลือกใครก็ได้ที่เป็นฮันนอร์มอลนะครับจากตำแหน่งทิ้งการ์ดมาบนเบนช์เลยนะฮะ เป็นคำสั่งของบอสเอาเซเกฟขึ้นไปฮะ เจเอเนจีครับผมเอาไปแล้วบิดอาเคโอสต่อครับมาเป็นคอมโบฮะ เดี๋ยวปตัดเซเกฟแล้วต้องตัดครับผม และติด3จี้ใส่ เยติโน่ตอนนี้พร้อมตีแล้วครับเพราะว่าน้องหนูเขาใช้แค่2จี้ในการโจมตีครับผมจะตีตามจี้พิเศษลูกก็70นะฮะเป็นใบนะฮะตอนนี้ก็ถ้าเกิดมี3ใบก็คือตีออก210 damage นะฮะ เป็นเพื่อนรักลูกกีที่ดีมากๆครับตีเทคเซเกฟไปฮะเอาไปละ1ไพ่เป็น5-5 ต่อ 4ครับผม แต่มาเป็น เนสบอลครับผมมาเป็นเซบีเอตัวหนึ่งฮะ และเป็น ปินารุฮะ การที่ซ่อนอยู่ครับทิ้งหนึ่งโจอีสอง ขันเป็นชั้นยอดครับผมเก็บการ์ดพลังงานพื้นฐานหรือโปเกมอนคือ3ใบนะครับแต่ไปทิ้งการ์ดกลับเข้าเด็กนะฮะ ไคโอก้านะครับอากาศเต็กไปแล้วนะฮะตอนนี้ อย่างนั้นหมุนเสาโอ้ได้ไปเป็นลูกอมกับวิพิภาพครับผม และนาจาโมเปลี่ยนโลกเลยครับผม นะมือเมื่อกี้มีลูกอมมามือนี้ไม่มี แต่ว่าต้องไคเปอร์บอลครับผมหาเป็นเซเกฟอีกตัวนะครับผม และบิดาลูครับจั่วให้มือเป็น5ใบนะฮะ ปึ๊บ ปึ๊บลูกอมไม่ขึ้นนะฮะ เหมือนจะช็อตไปคนเต็มๆเลยนะตอนนี้ และผ่าน turn อย่างน่าเสียดายครับผมปัญหางานเข้าฝั่งน้องต้นแล้วครับตอนนี้ ไม่มีเซเกฟครับไม่มีใครทำจี้ให้นะฮะตอนนี้ และเปลี่ยนเซได้เป็นคาคาไลครับผมเรียบร้อยครับหาวปลาหายครับ นี่นะครับกลายเป็นฝั่งของ VI กลับมาที่เปรียบเลยฮะเพราะว่าฝั่งของต้นช็อตไป1 turn ครับและอาร์เคโอสครับมาแล้ว มาเป็นกิฟต์เอเนจีกับเจเอเนจีครับแต่ให้ลูเกียวีสตาร์ครับ และติดดับเบิลเทอร์โบครับให้กับน็อกไปเลยครับผมเปี้ยงเรียบร้อย นี่ครับกลายเป็น3-4แล้วฮะ ใช้เป็นมือพีครับผมหาพลังงาน1ใบ และเลือกเป็นพลังงานใบเดียวฮะเหมือนพลังงานจะหมดเด็กแล้วฮะ ติดจี้สายฟ้าให้เกโคกะครับผม และใช้เป็นบินาลูครับมาแล้วครับลูกอมฮะ มาครับผมวิวัฒนาการเป็นเซเกฟครับ และทุ่มหมดหน้าตักไหม ฝั่งของมือ6ใบฮะตอนนี้ และเป็น หมดตัวครับผมเป็นคู่คือพลังงานพิเศษฮะเอาพลังงานสุดซีใบขึ้นมือมานะครับ และ การที่ซ่อนอยู่ครับต้องหามือคืนนะ ทิ้ง1.2ครับ จากเซเก็บอีก2จี้ฮะและถอด2จี้ เอ็กโคชูริเคนครับ จิรามี่1ตัวน็อกครับแล้วก็ลูเกียเราไป90นะครับผมจบใบแล้วไปฝั่งของพี่ไอเล่นต่อเลยฮะไพ่เป็น3-3ครับตอนนี้ ดูอาการเป็นโลเกียวีสตาร์ครับแล้วไปมาเป็นอาร์เคโอต่อเลยฮะ เป็นเจ็ตเอเนจีครับมันจะเอาแค่ใบเดียวฮะ ติดให้ลูเกียนะครับผม และติดดับเบิลเทอร์โบให้กับ ลูเกียวีสตาร์นะครับผมแล้วก็เอาจิจิโน่นี้ฮะ และตีครับเทค1ไพ่ครับผม ให้พังสเตเดียมนะครับผมเรียบร้อย ตอนนี้ไพ่เป็น2-3แล้วฮะ งานเข้าแล้วฮะ ตอนแรกนำดีๆฮะแต่ว่าตอนนี้เหมือนมือไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่ครับวันนี้ ยากเลยฮะตอนนี้เกโคกะก็ไปแล้วตัวช่วยจั่วจะหายไป1ตัวนะฮะ ตอนนี้คือถ้าเกิดว่าสั่งตีเป้าเจี้ยนน็อกลูเกียวิสตาปัญหาตามมาคือจะโดนเจจิโน่ฮะเพราะว่าตอนนี้เอจี้เกือบพร้อมตีแล้วนะฮะ ก็เลยติดจี้2ใบให้เป้าเจี้ยนเอครับ และใช้เป็น Prime Catcher ครับ Expect Item นะครับผม ล่าตัวฝ่ายตรงข้ามขึ้นมา1ตัวครับ แล้วก็เราก็สับจากในเบนซ์หนึ่งตัวขึ้นมา และบินารุต่อเลยครับผม และใช้เป็นไข่ครับผม เนสบอลนะฮะ กับ เซเกฟครับผม และใช้เป็น ซุปเปอร์ก็คือพลังงานครับผม ทิ้ง2เอาพลังงานจากหลุมมา และ ติดจี้หนีครับเอาปอเจียนขึ้นเหรอฮะ เหมือนไม่มีตัวตีจริงมันต้องเอาปอเจียนขึ้นไปฮะ และติดเพิ่มอีก3จี้ครับ และ เนตบอลนะ มาเป็นแขนเหล็ก EX ครับ และตีครับ น็อกไปเลยนะครับ กิฟเอ็นที่โจอีก1ใบเป็น7ใบนะฮะ ตอนนี้วัดกันแล้วครับผมคนละ2ไพ่ฮะ ตอนนี้ ฝั่งไอสามารถโจมตีปิดเกมได้ไหมนะฮะ เลือกเอา Lugia V-Star ตัวนี้ขึ้นมา จะกู้คืนนะครับ3ใบแล้วนะฮะ4ใบครับผมครบแล้วนะฮะ ตอนนี้ไม่มีจะกู้คืนกับให้ขุดจากเด็กแล้วนะฮะ ให้ขุดจากหลุมแล้วนะตอนนี้ ครับแคชเชอร์ก็ไปแล้วฮะ มันจิรามี่ฮะแล้วก็ถอดตีหนีเอาจิรามี่ขึ้นไปครับผม และติจีแล้วผ่านเทิร์นไปครับผม โอกาสต่อไปเป็นของน้องต้นอีกครั้งหนึ่งฮะ และเป็นโปเกกิ3.0ครับ เด็กไม่มีการ์ด search ไม่มีอะไรแล้วนะตอนนี้ นี่ครับผมเป็น1ไพ่ครับจากนั้น ของไอครับผมตัวการ์ดขึ้นมาแล้ว มันมือถือเจเอเนจีด้วยฮะ เรียกว่าน่าจะจบแล้วครับ เดี๋ยวที่เราตีเลยครับผมเกมครับผม จบไปแล้วจะได้นะฮะเป็นฝั่งของน้องต้นที่มือค่อนข้างบริกนะฮะตอนช่วงกลางเกมเขาโดนอะไรกระโบไปนะฮะทำให้สถานการณ์ที่กลับมาจริงๆครับผม ก็จบไปชัยชนะของคุณไอครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับการแข่งขัน ในวันนี้นะผมชนะของคุณไอกับเด็กลูเกียวีสตาร์นะครับผม ด้วยการมาของของใหม่นะครับน้องหนูสุดน่ารักเจติโน่นะครับก็จะทำให้เด็กมันแข็งแกร่งขึ้นมากๆเลยนะครับ ก็สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจที่จะอัปเกรด deck หรือว่าหาข้อมูลกับการเกมโปเกมอนนะครับก็สามารถทักเข้ามาในเพจหรือว่าแวะมาที่ร้านเรานะครับผมร้าน Shin Cafe ครับ ตั้งอยู่ตรงข้ามมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตร่มเกล้านะครับเปิดทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับเปิด 9 โมงเช้าปิด 3 ทุ่มนะครับ สามารถแวะเข้ามาได้เลยนอกจากการ์ดเกมก็จะมีเรื่องของบอร์ดเกมนะครับแล้วก็บริการเช่าเพย์4นะฮะแล้วก็อาหารเครื่องดื่มมีให้บริการครบวงจรนะครับผมแวะเข้ามาเลยนะครับผม ก็ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็ ขอบคุณมากที่เข้ามาดูกันนะผมหากท่านชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจนะครับผม กับพวกเราด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ